เอาจริง คู่นี้ผมผมก็ดูแค่แค่ quarter เดียว quarter สามตื่นมาทันพอดี แต่ผมบอกเลย ผมพูดได้คำเดียวว่าผมจะขอแนะนำมนุษย์บุรุษผู้นี้และไม่ต้องการแล้ว ผมไม่ต้องการใครอีกแล้วนะครับ Stephen Curry <coughs> Jordan Poole Chris Chiozza ใครต่อใครที่เป็น Point Guard อะ trade ออกไปเลยนะ trade ออกไปเลย เพราะผมมีบุรุษคนนี้แล้วครับ Let me introduce his name to our guys. This is the point guard Donte the point guard DiVincenzo นะครับ นี่คือ point guard ยุคใหม่ของ Golden State Warriors มี Stephen Curry trade มี Jordan Poole trade เอ่อคริสชิโอซา trade เดรมอนกรีนมาถือบอลทำไม trade เราไม่ต้องการฮะ เราไม่ต้องการผู้เล่นเหล่านั้นนะฮะ เพราะว่าเรามีดอนเต้ดีวิเชนโซอยู่ในทีมแล้ว <laughs> นะฮะ ไม่วันนี้วันนี้คือแค่จะบอกว่า เอ้ย ทางด้านของสตีฟเคอร์จับดอนเต้ขึ้นมาเป็น point guard ซึ่งว้าว น่าสนใจไม่เบา น่าสนใจไม่เบา แล้วสิ่งที่น่าสนใจสำหรับดอนเต้ดีวิเชนโซก็คือ สิบ assist นะครับ สิบ assist นะ แต้มแต้มไม่ต้องมอง เพราะว่าเขาคือ point guard ไง ถูกป่ะ แต้มไม่ต้องสนใจ เราสนใจแค่ assist ถูกป่ะ เออ แต่ว่าวันนี้มี ห้า turnover นะ ไม่แต่เดี๋ยวเราจะไปเบรกกันหน่อยนะครับ คือวันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า คือคือคือถึงผมจะดูแค่ quarter สามนะ แต่แม่งเป็น quarter ที่เฉิดฉายเหี้ยๆเหมือนกันนะของของดอนเต้อะเออ นะ แล้วแล้วมึงดู NBA ดิ Wiseman seven foot driving layup แล้วไอ้เหี้ยแล้วมึงไม่มีคลิปให้กูดูละไอเวนนะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู ดูฮะ ดอนเต้ นี่ pick and roll pick and roll ดูสองคนตามสองคนตามยัดไวส์แมนไอ้เชี่ยลูกนี้ไม่แย่นะ แล้วแม่งเร็วนะเว้ย เฮ้ย ดอนดอนเต้ นี่คือสิ่ง นี่คือสิ่งที่ จี พี ทู ทำให้ทางด้านของ Warrior ไม่ได้นะครับ นี่คือสิ่งที่ ซี พี ทู ทำให้ Warrior ไม่ได้ นั่นคือการถือบอล และการยิงสามแต้มถึงแม้ว่าวันนี้จะสี่ลงศูนย์แต่ว่าการเป็น point guard อ่ะ การเป็นคน run play อ่ะ ผมว่าไม่แย่นะสิบ assist นะในนัดนี้นะครับ แล้วเอาจริงบางลูกที่ไม่ได้ assist อ่ะ มันก็มาจากดอนเต้นะ ถ้าใครลองไปดูquarter สามอ่ะ เออเฮ้ยมันเด่นมาก อ่ะ ลูกเนี้ยใช้สกรีนปั๊บ เจอ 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 เจอเนอร์คิช ยูซุฟ เนี่ย เฮ้ย ก็โอเค เนี่ยลูกลูกลูกเนี้ยพอพอพอเห็นเห็นว่าปั๊บเนี่ยจ่ายให้จามายจามายเข้ากรีนนะครับนะดีดีดีอ่าหรืออย่างลูกนี้ปั๊บดอนเต้ดอนเต้ข้าม ข้ามแล้วเนี่ย ไอเชี่ยโคตรดี เนี่ยเขา read defense ดีนะ เนี่ยเรามูดี้ก็ข้ามมา เนี่ยเราก็ได้แต้มนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะค่อยพูดถึงมูดี้นะ เนี่ยปึ๊บปึ๊บอ่ะอันนี้อันนี้เป็น roll อีก roll หนึ่งมาเนี่ยถือบอลอีกแล้ว ถือบอลอีกแล้วมาแล้ว มาแล้ว ดูดูดูเถอะครับ ดูไว้เถอะครับ ดูไว้เถอะครับทุกคน ดูไว้ เบิงซีว่าวเชี่ยกูพูดภาษาอะไรวะ ดูเชดอนชาร์ปเหรอ กระจอกมากแล้ว แล้วแล้วผมชอบตอนนี้นะ เนี่ย ชอบ play นี้เลยแหละ คือคือแบบเหมือน slip screen อะคือไม่ได้สกรีนจริงๆอะแล้วแล้วแล้วแม่งเลยแบบ step ช้ากว่าดอนเต้ไปแล้วปาบข้ามไปสองคนนะครับแอนโทนีไซมอนแล้วทีนี้แล้วทีนี้ก็ต้องหนึ่งข้ามมาหนึ่งนึกภาพออกปะแล้วก็เจมี่แกรนต์มา help ซึ่งเจมี่แกรนต์แม่ง help ดีแล้วนะ แต่ว่ามันก็ไม่รอดไง ขึ้นสองคนหลุดให้คูมินก้า ไอเชี่ยลูกแบบนี้คือ คือว้าวนะ ว้าวนะ หรือว่า อ่ะ ลูกเนี้ย เนี่ย คือโอเคอ่ะ ผมว่า ผมว่า ผมว่าโอเคอ่ะ นึกภาพออกว่าแบบ แบบอาจจะไม่ได้แบบเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเอ่อเฮียเป็นยังคือแบบไม่ได้ break down defense อ่ะ ลูกเนี้ย ไม่ได้ break defense อ่ะ แต่ว่า เอ้ย คุณเห็น คุณเห็นปักเข้ามา เนี่ย แล้วก็โอเคเลยนะครับ โอเคเลย อ่ะ หรือจะเป็นลูกนี้ ดอนเต้ปั๊บให้ อ่ะ กลับมาใหม่ ลูกนี้ยังไง เนี่ย พอ miss mismatch แกข้ามได้นะเว้ย เพราะวันนี้เดี๋ยวผมจะเอาลูก turnover ให้ดูว่าทำไมผมถึงกล้าพูดว่าแกข้ามได้โอเคเลย แกตัวเล็กจี๊ดอยู่ เนี่ย เฮ้ย everybody you see that you see that ฮะ เนี่ย ข้าม mismatch ปั๊บ ข้าม เรียก help defense อ่าน read จิ้มจาไมเคิลโอเค ผมว่า ผมว่าแค่นี้มันมันโอเคแล้วนะครับ กับการใช้ point Donte เนี่ย ดูดิ โอ้ ดีดี ผมพูด ผมพูดเลยว่าว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ อืม นะ <laughs> คุณเซนบอกว่าเชียวซ่า <laughs> เชียวซ่า นะครับ ผมบอกแล้วจาเมเคิลของดี คุณสไปร์ผมบอกแล้วมันของดีมันของดีอยู่แล้ว ปีที่แล้วมัน go on to the cliff ไง เออ นะ แต่ว่านั่นแหละ แต่ประเด็น <laughs> ประเด็น ประเด็นคือ ประเด็นคือผมพูดเรื่องดอนเต้ตั้งนานไม่ไม่มีใครพูดถึงเรื่องดอนเต้กับผมเลยคือ คือต้องบอกว่า เอ่อ อ่ะ คือตอนแรกอ่ะ ผมก็ ผมอ่ะไม่รู้ว่า ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะพูดดีไหมนะเรื่องเนี้ย อืม แต่ประเด็น แต่ประเด็นคือเรื่องนี้เว้ย แต่ประเด็นคือผมก็ลองไปหาแบบ เฮ้ย สื่อเขาจะพูดถึงเรื่องดอนเต้เป็น point หรือเปล่า เพราะตอนแรกผมไม่แน่ใจว่าเกมนี้ดอนเต้ได้เล่นเป็น point หรือเปล่านะครับ แต่ เอ่อ เอ็น บี ซี Sport เนี่ย ของของฝั่ง Warrior เนี่ยเขาก็พูดเหมือนกันถึงว่า point ดอนเต้เนี่ยนะครับ เพราะว่าเคอรี่กับพูไม่ได้อยู่นะครับ Kerr put the ball in Donte DiVincenzo hand right away นะครับ ทางด้านของ DiVincenzo เนี่ยเอ่อเป็นเคยเป็น point guard มาก่อนนะ ตอนเป็น rookie แกเล่น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนะ point guard แล้วพอมาปีที่ สอง ก็เหลือเหลือน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเฮ้ย โอเค มันไม่แย่เลยนะครับ สิบ assist ใน ยี่สิบสาม นาที เป็น main ball distributor ด้วย เห็นปะ He also has seven rebound and three steal นะครับ คือคือผมต้องบอกว่า คือผมต้องบอกว่าทางด้านของดอนเต้เนี่ย อาจจะเล่นเกมรับได้ fierce แบบดุดันไม่เท่า จี พี ทู แบบไม่ได้แบบบี้แบบ โอ้โหเฮียบี้สุกิจอะไรขนาดนั้นนึกภาพออกปะแต่ว่าแต่ประเด็นคือประเด็นคือ เฮ้ย จี พี ทู ในเกมรับอ่ะเขาจะถนัดเรื่อง cut นึกภาพออกปะเรื่อง cut กับอ่าเรื่อง spacing เนี่ยไม่ค่อยได้ แต่ว่า transition กับ cut เนี่ย โอ้โห ทางด้านของ จี พี ทู ยอดเยี่ยม แต่ว่าสิ่งที่ดอนเต้ได้มอบให้กับ Warrior ในตอนตอนนี้นะครับ ถึงแม้จะเป็น small sample นะ แต่ก็น่าติดตามชมนั่นก็คือ โอเค การเป็น ball distributor อีกคนหนึ่งให้นะครับ การเล่นเป็น point of attack ในขณะที่ตัวเองเป็น point guard ได้นึกภาพออกป่ะไปปิดไปปิด point of attack หรือว่าอ่ะอย่างอย่างเกมนี้ก็ไปปิด Anfernee Simons นะครับ ซึ่งก็ทำได้ค่อนข้างโอเค อาจจะไม่ได้ดีแบบดีเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะสำหรับเท่าที่ผมดู play by play ในวันนี้นะครับ เออแต่ว่าก็เฮ้ย ก็เป็นมิติใหม่ดีนะครับมีเป็นมิติใหม่ดีที่คุณมีคนถือบอลได้ ข้ามได้ attack เอ่อ attack mismatch ได้โอเค แล้ว dish แบบโอ้ ผมผมว่าโอเคนะ อืม นะครับ จริง นะ ใช่จริงๆ ผมก็ว้าวในเกมรับไง แต่ประเด็นคือผมไม่เคยเห็นดอนเต้ในมุมนี้ไง เออ นึกภาพออกว่าคุณโฟเทรแบบ แบบจริง ๆ อ่ะ ถ้าเขาลงเล่นกับเคอรี่อะไรอย่างเงี้ย มันมันมันก็อาจยังไงมันก็ต้องเป็น spot up shooter อ่ะ เออ แต่ประเด็นคือ เฮ้ย ผมผมแค่ลองนึกเล่น ๆ ว่า ถ้าถ้ามันจะมีสักชุดที่ที่เป็นดอนเต้กับพู แล้วดอนเต้ได้ถือบอลแล้วให้พูไปเล่นอ่ะเฮ้ยมันก็น่าสนใจไม่เบานะเพราะเพราะว่าผมว่า vision กับการตัดสินใจเขาก็ก็ไม่ได้แย่นะแบบโอเคอ่ะโอเคนะนะเออผมก็เลยค่อนข้างชอบนะครับก็ถือเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีสำหรับแฟน Warrior แล้วกันอาจจะผมอาจจะไม่ได้ตามดอนเต้มากเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็เจ็บใช่ไหมตอนอยู่บัคส์ตอนมาอยู่คิงส์ผมก็ไม่ค่อยได้ดูแต่ว่าพอมาวันนี้เออโอเคนะหกฟุตสี่เกมรงเกมรับนะครับวันนี้แต่ว่าวันนี้มีห้า turnover นะวันนี้มีห้า turnover ซึ่ง ซึ่งก็ต้องบอกว่าห้า turnover เนี้ยก็เรียกว่าไงอ่ะจะบอกว่าเป็นแผลขนาดนั้นไหมก็ไม่แน่ใจนะครับอ่ะอย่างอย่างอย่างลูกเนี้ยอย่างลูกเนี้ยผมว่าผมว่ามันไม่ควรข้ามอ่ะนึกภาพออกว่าคือเขาผมรู้สึกว่าดูเขามั่นใจในการข้ามของตัวเองเหมือนกันแต่ว่าลูกเนี้ยเนี่ยมันมีสองอ่ะแล้วก็มันมีโอกาสติดนมได้ง่ายอ่ะนึกภาพออกปะเออเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยคือมันติดนมแชดอนชาร์ปหรือใครวะเนี่ยสักคนอ่ะเออแชดอนชาร์ปอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เสีย transition แต้ม transition ไปนะอ่ะแต่แต่อันเนี้ยแม่งแบบชุลมุนชุลเกช่างมันก่อนอ่ะแล้วก็ลูกเนี้ยลูกเนี้ยแบบจะบอกว่าโทษเขาขนาดนั้นได้ไหมก็ก็ก็ต้องชมชมเพเซอร์เอ้ยชมพอร์ตแลนด์ด้วยนะนะครับปั๊บเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้บางลูกอย่างเงี้ยนึกภาพออกปะคือคือผมว่าคือผมว่าเขาเขาน่าจะมองสักคนอยู่เว้ยผมว่าเขาน่าจะข้ามถึงใต้แป้นแล้วแล้วฉีกออกมาให้เนี่ยไอคนนี้ชื่ออะไรก็ไม่รู้ไม่ก็จะไมเคิลกรีนเนี่ยคือแบบคือแบบเขาพยายามจะ break defense ให้ได้ก่อนอะเออในมุมมองผมนะแต่ว่านั่นแหละมันมันก็มีบางอันที่แบบเออมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะเออก็ก็ยังมีเสีย turnover แต่ว่าค่อนข้าง impress แล้วกันในในหน้าที่นี้ที่เคอร์มอบให้อืมนะนั่นแหละก็เลยเอามาฝากทุกคนกันสำหรับ Point Donte ก็อ่าผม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 คิดคล้ายๆคุณเซนแหละอาจอาจจะเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ดูดอนเต้บ่อยด้วยไงเออ rebound โอเคนะแบบการถือบอลก็ว้าวอ่ะมัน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 รู้สึกว้าวเหมือนกันอืมแต่ก็ไม่รู้ว่าต้องบอกทุกคนอย่างนี้ก่อนว่าไม่รู้ว่าพอเข้าไปใน regular season แล้วเนี่ย minute ของเขาในการที่จะเป็น point guard อ่ะมันจะดีแค่ไหนเอ้ยมันมันจะได้รับบทบาทนั้นมากแค่ไหนนะเออแต่ก็เอามาฝากกันนะครับอืมประมาณนั้น